สวัสดีครับครับมื้อนี้ทีมงานสายจวดนะครับมื้อนี้ ตั้งเวทีมือแรกครับมือแรกแหกหมานครับ อากาศมันแห้งแรงหลายแรงหลาย ตั้งเวทีขอฝน <laughs> ครับครับพี่น้องมือนี้มือแรกครับมือแรกแหกหมานครับตั้งเวทีทีมงานสายจวดนะครับ กำลังลงเวทีนะครับผม กำลังตั้งเวทีเพื่อที่ให้ ทีมงานน้องๆแดนเซอร์นะครับที่ได้ขึ้นซ้อมทั้งเวทีแล้วเพราะว่า ซ้อมข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คซื้อจากน้อยครับเช็คซื้อแล้วก็เออทีมงานสายจวดเฮาทุกคนอยู่ครบครับอยู่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทีมงานเฮาอยู่ครบทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ครับบรรยากาศของเรา จวดบ่บ่จวดบ่
โอ้ จวดครับเบิ่งแตะเสียแล้วครับข้างหลังครับ
เออ หวานเจี๊ยบปีนี้ปีนี้ยังวะมื้อนี้ปีนี้ปีนี้มีมีมาใหม่เลย
ผมไม่รู้ครับ ของยังครับ
สายจวดด้วยกัน สายจวดบ่รู้ว่าเดี๋ยวยัง อ่าบางเที่ยสายจวดไอ้กะรอเนาะ <laughs>
ว่าข้าผู้หญิงใส่เด้
ฮะบ่บ่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชาย
โอ้ย
เนี่ยครับอืม กำลังติดตั้งนะครับ อีกหนึ่งเดือน บ่เกินหนึ่งเดือนครับเรียบร้อยตั้งเวทีมื้อนี้ก็ปูแป้น ปรับแต่งยังกับปรับแต่งเรียบร้อยครับแต่ว่าบ่ทันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับผม คาดการณ์ว่า ตอนแรกก็น่าสิแล้ว เก่าๆครับเวทีห้องสิบเอ็ดห้องเก่าๆ แต่ว่า ตั้งแคทวอล์กยื่นออกไปข้างหน้าอีกนะครับผม แต่ว่ากับปรับ ปรับในส่วน ที่จะต้องแก้ไขครับปีนี้ครับปีนี้ครับปีนี้นี่ เขามีลิฟต์นะครับเขามีลิฟต์ มื่อนี้เขาปีนี้เขามีลิฟต์นะครับลิฟต์ขึ้นตรงกลางนะครับตรงกลางเวทีนะครับผม นี่ครับบรรยากาศของเรา จวดป่ะบ่จวดป่ะ
โอ้ จวดครับเบิ่งแตะเสียแล้วครับข้างหลังครับ
เออ หวานเจี๊ยบปีนี้ปีนี้ยังวะมื้อนี้ปีนี้ปีนี้มีมีมาใหม่เลย
ผมไม่รู้ครับ ของยังครับ
สายจวดด้วยกัน สายจวดบ่รู้ว่าเดี๋ยวยัง อ่าบางเที่ยสายจวดไอ้กะรอเนาะ <laughs>
ว่าข้าผู้หญิงใส่เด้
ฮะบ่บ่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชาย
โอ้ย
เนี่ยครับอืม กำลังติดตั้งนะครับ อีกหนึ่งเดือน บ่เกินหนึ่งเดือนครับเรียบร้อยตั้งเวทีมื้อนี้ก็ปูแป้น ปรับแต่งยังกับปรับแต่งเรียบร้อยครับแต่ว่าบ่ทันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับผม คาดการณ์ว่า ตอนแรกก็น่าสิแล้ว เก่าๆครับเวทีห้องสิบเอ็ดห้องเก่าๆ แต่ว่า ตั้งแคทวอล์กยื่นออกไปข้างหน้าอีกนะครับผม แต่ว่ากับปรับ ปรับในส่วน ที่จะต้องแก้ไขครับปีนี้ครับปีนี้ครับปีนี้นี่ เขามีลิฟต์นะครับเขามีลิฟต์ มื่อนี้เขาปีนี้เขามีลิฟต์นะครับลิฟต์ขึ้นตรงกลางนะครับตรงกลางเวทีนะครับผม ภารกิจมื้อนี้ครับ จัดให้มันแล้วครับพี่น้อง พอเขากลางแล้วเขาก็จะได้รู้ว่าเขาจะได้เสริมหม่องใดขึ้นอีกครับ มีเสริมขึ้นอีกแน่นอนครับผม เสริมแป้นเสริมเวที แต่แป้นเสริมเข้ามาอีกยี่สิบแผ่นครับ แคทวอล์กก็ต้องต่อไปครับนี่ปีนี้ปีนี้เขามีแคทวอล์กด้วยครับผมปีนี้เขามีแคทวอล์ก